และแล้ว7แท็กก็มาครบทุกสีนะครับเอาล่ะคลิปนี้จุดประสงค์ก่อนคือว่าต้องการให้เพื่อนๆเห็นว่า7แท็กมันมีตัวอะไรบ้างต้องใส่ตัวอะไรยังไงของแต่ละสีโดยสีที่ดีที่สุดคือสีน้ำเงินเหตุผลเพราะแม่งแบบหลายเซตจัดเลยอะเนื่องจากไอ้สีน้ำเงินเนี่ยมันมีหลากหลายตัวละครมากๆที่คุณสามารถเอามาทดแทนได้นะครับผมยกตัวอย่างเช่นจะเอาไคโดมา เนี่ยอย่างเงี้ยไคโดเนี่ยก็ได้นะครับหรือตัวแชงก็ได้หรือคิโลก็ได้มันได้หลายตัวนะครับดังนั้นสีน้ำเงินอาจจะขอไม่พูดมากนะเป็นดังนี้7แท็กนะ7แท็กนะเคลียร์นะ สีน้ำเงินเนี่ยคงง่ายสุดใครมีสูตรไหนเอาสูตรนั้นใส่ไม่ต้องซีเรียสเช่นไอเนี่ยไม่มีแชงมาแทน ไอเนี่ยไม่มีไอนี่มาแทนโอ้สีดาวมันคงมีกันทุกคนแหละเอานี้มาแทนอันนี้แค่สมมุติแล้วกันนะหรือว่าจะไปหาเด็กเคน ก็ได้อะไรเนี่ย ไออะไรนะไอที่อยู่เกาะเงือกอะ เด็กเคนปะวะไอรุ่นที่9อะ <laughs> จำชื่อไม่ได้สักครั้งนั่นแหละไอตัวสีดาวอะนั่นแหละได้มันมีกัปตันด้วยนะครับ อันดับต่อมาคือสีแดงนะครับก็เป็นตามนี้เลย fix สีแดงคือ fix เมื่อกี้อธิบายสีน้ำเงินก่อนเพราะมันไม่ fix มันหลากหลายจัดนะที่เหลือมาหาเอาแต่สีแดง fix ตามนี้ยังไม่มีอะไรที่สามารถมาทดแทนได้นะครับเคลียร์นะสีแดงคือ Copy แบบนี้ไปลงได้เลย เอาละทีนี้สีเขียวครับ7แท็กผมเพิ่งได้เนาะเลยเพิ่งทำคลิปนี้เพราะก่อนหน้านี้ผมทำแต่แบบ เอารูปตัดต่อมาใส่อันนี้ไม่ต้องตัดต่อละเพราะเนื่องจากซาซากิผมเพิ่งอัพเวล100เป็นหลักฐานเพิ่งเวล100นะครับเพิ่งเวล100นะ ก็ถือว่าเอาให้ดูแล้วว่าซาซากิมาเพิ่มแล้วมาได้7แท็กอะไรบ้างโดยมันจะเปลี่ยนจาก attacker เห็นปะ attacker ตรงนี้เป็น runner เคลียร์นะเป็น runner นะแต่7แท็กก็คือ วิ่งหมวกฟางพาราเมเซียกัปตันโลกใหม่รุ่นชั่วร้ายและ มนุษย์เงือกนะครับก็คือได้ครบเลย7แท็กเป็นประมาณนี้ที่เหลือก๊อปและเอาไปวางได้เลยเดี๋ยวมีคนถามว่าอ้าวแล้วถ้าไม่ได้7แท็กเนี่ย จะเล่นได้ไหมเล่นแท็กอื่นแทนได้ไหมส่วนตัวเนี่ยผมก็มองว่าแท็กโซออนดีส่วนตัวนะมองว่าดีมากแต่ปัญหาของโซออนเนี่ยมันดันจัดได้แต่สีน้ำเงิน ครับ เท่านั้นเลยไอ้สีอื่นเนี่ยมันได้แต่คือสำหรับผมนะถ้าโซออนต้องตามด้วยแกนไลน์ทำไมเพราะโซออนเนี่ย เมื่อเลือดเห็นปะเมื่อ อะไรนะเมื่อทีมเมื่อท่าเสียเปรียบหรือท่าเดียวกัน มันมีทั้งสองอย่าง ทั้งสองอย่างเลยนะอันนี้เมื่อท่าเสียเปรียบจะโดนอะไรนะโดน damage ลดลง 15% นะครับแต่ว่าถ้าเป็นในส่วนของ แกนไลน์ อันนี้ เมื่อเป็นธาตุเดียวกันจะลด damage 15% มันมีแต่ดีกับดีงงปะธาตุเดียวกันหรือเสียเปรียบก็ตี damage ลดลง ผมเลยมองว่าถ้าได้มึงต้องเอาทั้งแกนไลน์ และโซออน ทั้งคู่แต่มันได้แค่น้ำเงิน สีอื่นไม่ได้ โอเคป่ะมันได้แค่น้ำเงินเท่านั้นเลยเว้ย พอสีอื่นไม่ได้เอาแม่งชิบหายแล้วคือมันก็จะได้แต่แบบโซออนโลกใหม่ เท่านั้นเลยนะไม่มีทางเลือกด้วยดังนั้นผมเลยไม่ทำโซออนอันนี้คือเหตุผลนะครับแต่ถ้าใครทำโซออนผมแนะนำว่าทำแค่สีน้ำเงินนะ ถ้าถามผมนะแต่ว่าจะทำสีแดงสีอื่นก็ไม่ว่ากันเพราะว่ามันคือมันจะถึกเลยคือมันก็ไม่ถึกอ่ะมึงจะเอา damage แบบเพื่ออะไรวะมันไม่ได้จำเป็นอ่ะงงว่าคือกูอยากเล่นสายถึกกูไม่ได้อยากเล่นสายแรงไง มันมีแบบถึกเลยไหมอ่ะมันก็ไม่ได้ไงเพราะมันคะ งงว่านั่นแหละมันเลยเป็นเหตุผลที่ผมทำแบบนี้เนาะก็ถือว่าเป็นประมาณนี้และกันใครอยากทำตามก๊อปรูปอันนี้ไปทำใน ID ตนเองได้เลยเด้อ